สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Siam Aura Plant ค่ะ Podcast episode แรกนี้จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับ peat moss ว่ามันคืออะไร แหล่งกำเนิดเป็นยังไง รวมถึงประโยชน์ของมันกับต้นไม้ของเราค่ะ peat moss เป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับต้นไม้ ฟังจากชื่อคุณผู้ฟังอาจจะนึกถึงมอสสีเขียวๆ และอาจจะเข้าใจว่าเจ้าตัว peat moss เองเนี่ยก็น่าจะมีสีแบบเดียวกันใช่ไหมล่ะคะ แต่อันที่จริง peat moss มีลักษณะและสีที่คล้ายกับดิน แต่ทั้งนี้ peat moss แล้วก็มอสสีเขียวที่เราคุ้นเคย ก็อยู่ในสกุลหรือว่า genus เดียวกัน ซึ่ง genus ที่ว่าคือ Sphagnum ค่ะ genus คือการจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ระหว่างชั้น Family และ Species โดยเรื่องของการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ของต้นไม้ ช่องของเรา Siam Aura Plant ก็จะมาเล่าให้ฟังใน episode หน้าๆกันด้วยค่ะ ผู้ฟังอาจจะเคยได้ยิน Sphagnum Moss เวลาไปร้านต้นไม้กันมาบ้างใช่ไหมคะ จากการ research เบื้องต้นของทางทีม เราพบว่า Sphagnum Moss นั้นพบได้ที่ชั้นหน้าของดิน ในขณะที่ Peat Moss เกิดขึ้นจากการทับถม และพบได้ที่ชั้นล่างของดิน อย่างของเราเองก็ใช้ Sphagnum Moss ในการถมหน้าดิน เพื่อช่วยในการกักเก็บความชื้น โดย Peat Moss นั้นก็จะมีลักษณะที่ร่วนกว่าตัว Sphagnum Moss ด้วยค่ะ มอสทั่วๆไปนั้นอยู่ใน Division Bryophyte ซึ่งลักษณะเด่นของ Division นี้คือเป็นพืชที่พบได้ในพื้นที่ชื้น และก็แสงน้อยค่ะ เว็บไซต์ Merriam-Webster ได้อธิบายว่าตัว peat P E A T นั้นเกิดขึ้นจากมอสซึ่งเติบโตในพื้นที่ wet acid หรือว่าด้วย condition ที่ unique ของพื้นที่เหล่านี้ ก็จะป้องกันการย่อยสลายแบบสมบูรณ์ ซึ่งช่วยให้ไฟเบอร์ของ Sphagnum Moss ยังคงอยู่ในสภาพไม่เสียหายค่ะ ตัว peat moss นั้นมีลักษณะภายนอกคล้ายกับดินปลูกทั่วไป น้ำหนักเบา แต่ถึงอย่างนั้น peat moss ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันค่ะ ในส่วนของผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม การเก็บเกี่ยว peat moss นั้นสร้างความเสียหายให้กับระบบนิเวศที่มีความเปราะบาง อีกหนึ่งข้อเสียคือ เนื่องด้วยสารอาหารที่น้อยของ peat moss ทำให้ไม่สามารถใช้มันในการปลูกพืชแบบเดี่ยวๆได้ค่ะ ในส่วนของข้อดี peat moss นั้นมีลักษณะที่โปร่ง ลองนึกภาพฟองน้ำ และด้วยลักษณะนี้เองจึงทำให้ตัว peat moss อุ้มแล้วก็กักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำที่เราต้องการในการรดน้ำต้นไม้ลดลง และทำให้ต้นไม้ไม่ตายในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ด้วยลักษณะคล้ายฟองน้ำจึงช่วยเติมอากาศและการระบายน้ำในดิน ซึ่งช่วยให้รากต้นไม้หายใจและเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเนื่องด้วยความสภาพที่มีความเป็นกรดเล็กน้อย ทำให้พีทมอสนั้นเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับพืชที่ชอบความเป็นกรด อย่างเช่นบลูเบอรี่หรือว่าดอกอาซาเลีย อีกข้อหนึ่งคือถึงแม้มันจะมีสารอาหารที่ไม่มากนัก แต่ก็มีสารอาหารที่พืชทั่วๆไปต้องการในการเจริญเติบโตค่ะ ในส่วนของเนื้อหาการผสมพีทมอสนำไปปลูกกับต้นไม้ของคุณผู้ฟัง เราจะมาพูดกันต่อๆใน episode หน้า สำหรับวันนี้ Siam Aura Plant ขอขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ